ป้าสวัสดีครับคุณจักไอ้ฝงเหรอที่มันเป็นยามเลย
ไม่รู้ไม่รู้จักไม่เคยเห็น
เหรอบ่เคยหัน
ไม่เคยเห็นเลยนะ
เออแล้วป้าหูจักมันข้านบ่ครับ ที่มันขับรถรับจ้าง มันเป็นหมู่ผมเอง ผมติดต่อโทรหามันก็ติดต่อบ่ได้
อ๋อ รู้รู้แต่ตอนนี้มันติดคุกอยู่ มันค้ายาบ้า
อืมเรื่องติดคุกล่ะ
แล้วเฮาสิเฮ็ดจังไหนบัดเนี่ยเฮาจะไปข้างหน้าต่อเองของเฮา
อืมเขาก็ไปนะอันไปทางหน้าก่อน ไปทางหน้าดีกว่าไป
ไป ขอบคุณหลาย
ไปแล้ว
ๆ นะครับป้า
ขอบคุณครับ
เฮาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
อืมงานก็บ่มีทำเนี่ย
หาหมู
เฮ้ย
เดี๋ยวอยากจะได้กินหาอย่างกิน
ให้มันได้ผันดีเว้ยตังก็ให้โทรศัพท์ก็ดันมาแบตหมดชานเปรต
เป็นอะไรอย่างนะ
อ้าวเย็ดแม่มึงห้าเหลือกูเหรอ
บ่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 เขาเป็นคนบายจี้
อ๋อเอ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 อ
แล้วเจ้าสิไปไส
มาหางานทำอะแล้วพอสู้สองคนนะ ไปไหน
ผมก็ตกงานเหมือนกันนะโดนซากกระเป๋าไปอ่ะ ตังค์ก็บ่มีหมดละ
โอ้ยเหมือนกันเลย กูก็ตังให้ ตอนนี้ไม่มีตังเลย ไม่รู้จะทำยังไง เออ มีโทรศัพท์ ยืมโทรศัพท์หน่อยอะ
โอ้เขายืมโทรศัพท์
จะยืมโทรศัพท์
แม่นแม่นแม่นเขายืมโทรศัพท์โทร
เอ้าโทรไปไหน
เฮ้ยโทรกี่ทีกี่ที ไม่มีใครรับเลยวะเฮ้ย
คืนนี้เขาจะไปนอนที่ไหนกัน
เออสงสัยของต้องนอนกันที่นี่แล้วละเฮ้ย
เป็นอย่างเขานอนด้วยกัน
เออ
เอ้า มานั่งทำอะไรกันตรงนี้ครับเนี่ย จะไปไหนกันล่ะ
อ๋อ พอดีพวกเรามาห้างานทำอะครับ แต่จังว่าไม่ดี ต่างก็ให้ มาห้าเผือนก็ห้าไม่เจอ ถึงตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็เลยต้องอยู่กันตรงเนี้ยก่อน
อ้าว งั้นก็ลำบากกันแย่เลยสิ แล้วงี้จะทำยังไงกันต่อเนี่ย
ก็ไม่รู้เลยครับเนี่ย ก็เลยต้องอยู่กันตรงนี้ไง
งั้นเอางี้ บ้านผมก็อยู่ในซอยเนี้ยแหละ เดินไปแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้ว แล้วผมก็อยู่คนเดียวด้วย ยังไงพวกคุณก็มาพักกับผมก็แล้วกัน
เอ้า จะดีอะครับ
ดีสิ ยังไงเราก็คนไทย ยังไงเราก็ต้องช่วยเหลือกัน
เฮ้ย เรารอดแล้ว เฮ้ย ไทย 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 พวกเราคนไทย
ต้องซอยเหลือกัน
เอ้ย